สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ กลุ่มเนื้อหาตั้งแต่วันที่1สิงหาคมถึง15สิงหาคม 2567นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe และแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นการพยากรณ์ด้วย ไพ่เทพสังหรณ์เป็นดวงภาพรวมก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ พลังงานใบที่1ไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันค่ะท่านได้ไพ่ สวยมากเลยไพ่นะอำนาจวาสนานะคะเป็นภาพพญาราชสีห์นะ แปลว่า ปักนี้นะชาวราศีกันท่านจะ ได้รับความสำคัญการให้เกียรติการยกย่อง โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งใหญ่โตเลยนะไพ่ใบนี้นะ หรือความสำเร็จ ในทุกด้านก็ว่าได้แหละ ธุรกิจหน้าที่การงานนี่ก็ถือว่าเด่นแหละคำว่าอำนาจวาสนานะ โดยเฉพาะใครทำงานราชการนะไพ่ใบนี้โอ้โหเด่นมากเลยอะนะ ได้รับการ support ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วยและขึ้นแท่นแบบ เป็นระดับ big big อ่ะได้เลยนะคะไพ่ใบนี้ ในตำแหน่งการเงินของท่านนะท่านได้ไพ่ ความเห็นอกเห็นใจนะท่านเวลาท่านไปติดต่อเจรจาเนี่ย ท่านจะมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนหรือความเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยและคนอื่นก็จะเหมือนกับเห็นอกเห็นใจท่านท่านเป็นคนที่ การติดต่อคอนแทคหรือคือกระดุมผ้ามันคือการทำมาหากินนะคะมันไม่ได้แปลว่าเงินสดเสมอไปนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันจึงแปลว่า ต่อให้มีอุปสรรคปัญหายังไงท่านก็มีทางออกอ่ะเหมือนฝนมันตกในภาพนะแต่ก็มี คนเอาร่มมากางให้มีคนคอยปลอบประโลมมีคนคอยเห็นอกเห็นใจนะคะเพราะฉะนั้นการหาเงินหารายได้การทำมาหากินท่านจึงยังมีคนสนับสนุนนั่นเองความหมายอ่ะนะคะการสนับสนุนการให้ ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ยังมีลูกค้าให้ความรักความ เมตตายังมีการแบบไม่ทอดทิ้งกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเรามีอาจจะแปลว่ามี FC มีลูกค้าขาประจำนะคะเพราะฉะนั้นการ ค้าขายการทำมาหากินท่านจึง ไม่มีวันที่จะ ตกอับหรือตกต่ำหรอก แม้ว่าช่วงไหนจะเป็นปัญหาเนี่ยช่วงฝนตกอย่างเงี้ยการค้ามันอาจจะ นิ่งๆแต่ท่านจะไม่นิ่งเพราะท่านมีขาประจำอาจารย์จะพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านก็จะมี รายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆต่อให้ช่วงที่มัน การค้ามันอาจจะ มีปัญหาสำหรับคนอื่นแต่ท่านไม่เป็นนะท่านก็จะแบบนี้เลยโอเค ในตำแหน่งการคอนแทคนะการติดต่อนะคะ ไพ่ก็จะบอกว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยการพูดคุยเนี่ย ต้องให้เข้าใจกันจริงๆเหมือนกันนะคะ อย่าเพิ่งเราคิดไปเองว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะ เหมือนเราคิดว่าไอเนี้ยมัน จะต้องเป็นอย่างนี้เขาจะชอบแบบนี้นะ ถ้ากรณีเป็นเพื่อนก็ได้คำว่าสาชาหรือเป็นลูกค้าก็ได้อย่างเงี้ย เราจะต้องถามความ ต้องการหรือ จุดประสงค์ของคนคนนั้นให้เข้าใจด้วยไพ่อาจจะ เหมือนบอกท่านแบบนั้นนะในการเจรจาค้าขายกับใครก็ตามเนี่ยให้ถามความต้องการของเขาอย่าเอามาตรฐานของตัวเอง ไปเป็นที่ตั้งหรือที่วัดนั่นเองนะคะในตำแหน่งครอบครัวที่อยู่อาศัยนะคะเป็นไพ่ทรหดอดทนครอบครัวท่านจะเป็นครอบครัวที่มีความเพียรวิริยะอุตสาหะนะฮะ การสร้างตัวตนนะเกิดความมั่นคงจากความ อดทนความมีความวิริยะอุตสาหะนี่แหละเราจะเห็นผลละไม้ทุเรียนมะพร้าวกล้วยลำไยอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยการสร้างตัวเอง กว่าจะมีความมั่นคงเนี่ยมันใช้เวลาหรือใช้ความเพียรพยายามมันไม่ใช่การทำอะไรแบบ มันต้องรวยทันทีต้องได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคง นะคะและมันเป็นตำแหน่งจิตใจด้วยนะคำว่าพันธุเนี่ย แสดงว่าชาวราศีกันเนี่ยก็ทำอะไรแบบ เป็นขั้นเป็นตอน ไม่ได้ข้ามขั้นนะคะเพราะฉะนั้นการทำอะไรแบบไม่ข้ามขั้น มันจะเป็นความมั่นคงนะอาจารย์มองการค่อยๆทำเนี่ยแหละเกิดความมั่นคงแบบไม่มีอะไรที่จะ มาล้ม ท่านได้ง่ายๆเพราะเราสร้างรากฐานไว้ดีนั่นเองนะคะแล้วครอบครัวก็อยู่ด้วยกันแบบผาสุกมีความสุขนะคะไพ่ใบนี้นะ อ่ะในตำแหน่งบุตตะ ไพ่บอกว่าเสกสรรปั้นแต่งนะเป็น ความวิจิตรงดงามของวัดวาอารามนะในตำแหน่งบุตตะแปลว่าท่านมีโชคกับ การไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดก็ได้ นะคะไปทำบุญที่วัดวัดไหนก็ได้จะมีโชคนะคะไพ่ใบนี้หมายเลข80เนาะ แล้วก็ตำแหน่งการเงินก็ได้หมายเลข89เนาะเป็นตำแหน่งโชคของท่านนะและแปลว่าลูกน้องบริวารก็ช่วยเหลืองานของท่านได้ดี ไว้วางใจได้หรือท่านมีบุตร ท่านก็เป็นอภิชาตบุตรคิดดีทำดีความหมายไพ่ใบนี้นะคะ ในตำแหน่งศัตรูอุปสรรคอ๋อศัตรูกลับมาเป็นมิตรเลยนะคะหรือ อุปสรรคก็ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะท่านมีความเพียรพยายามอยู่แล้วจากที่ไพ่เปิดขึ้นมาและยิ่งมีภาพ เงินทองนะคะ เครื่องประดับเพชรนิลจินดาของมีค่าเต็มไปหมดท่านมีลาภมีโชคลาภและเป็นภาพพระแม่ลักษมีประทานพร ประทานความสุขประทานโชคลาภก้อนใหญ่ๆให้ท่านได้ด้วยนะในตำแหน่งความรักค่ะท่านได้ไพ่แต่งองค์ทรงเครื่อง นะคะ ก็อาจจะแปลในแง่ของความรักของท่านเนี่ยเป็น ความพร้อมการปฏิบัติต่อกันเนี่ย เสมอต้นเสมอปลายก็ได้ เหมือนนางรำเนี่ยถ้าเขาจะ ออกงานแสดงเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่าง ถ้ามองคนรักของท่านเขาก็ เสมอต้นเสมอปลายทำทุกอย่างเพื่อท่านนั่นแหละนะคะในตำแหน่งสุขภาพ กำลังวังชาดีมากสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไพ่ขึ้นกำลังวังชา นะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สุภาการเติบโตชื่อเสียงความสำเร็จการเล่าเรียนก็ได้ ท่านได้ไพ่บอกว่าเพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อท่าน ท่านมีโอกาสที่ผู้ใหญ่ผลักดัน นะคะมีโอกาสเติบโตในสายงาน ในตำแหน่งกรรมะการงานของท่านได้ไพ่บอกอิทธิพล คนสีเทา ถ้ามองคืออาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนมีอิทธิพลก็ได้นะ ท่านก็ต้องระมัดระวังเนาะการที่เราไปเกี่ยวข้องกับผู้ มีอิทธิพลเนี่ย เราก็ต้องวางตัวให้เป็น ที่จะไม่ปะทะไม่เป็นน้ำกับไฟนั่นเองแต่ไพ่ตัวตนท่านดีอยู่อำนาจวาสนาต่อให้คนมีอิทธิพลมายุ่งเกี่ยวเขาก็ ไม่กล้าแสดงอำนาจกับท่านหรอกนะ หรือถ้าแปลตัวท่านท่านก็ยังมีอิทธิพลหรือมีอำนาจนั่นแหละยังมีความมั่นคงนั่งบัลลังก์อยู่นะในเรื่องของหน้าที่การงานยังมีความมั่นคง ในตำแหน่งโชคลาภค่ะอาจจะเป็นแปลกุมารทองให้โชคลาภหรือลูกให้โชคให้เด็กหยิบลอตเตอรี่ให้หรือซื้อ ลอตเตอรี่กับเด็กก็ได้นะไพ่บอกว่า ยินดีปรีดา หมายเลข37โชคลาภนะท่านมีลาภลอยนะคะหรืองานเสริมของท่านก็มีลูกค้า เข้ามาเรื่อยๆลูกค้าแบบหน้าใหม่เป็นการ ขยับขยาย ในแง่ฐานลูกค้ามากขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งสรุปท่านจะ หมดทุกข์หมดโศกนะคะไพ่วันนี้ หมดทุกข์ทุกอย่างได้เลยนะ ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะเพราะไพ่ขยายดีอาจารย์จะแปลดีนั่นเอง นะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักของคนมีคู่ก่อนนะคะมีคู่ ชาวราศีกันย์นะคะ ท่านได้ไพ่ Page Pentacle 7ดาบ Empress ไพ่น่าจะบอกถึงการ เป็นห่วงเป็นใยการคอยตามคอยส่องท่านอยู่ก็ได้ หรือตัวท่านก็ส่องเขาอยู่ก็ได้ Empress ก็ยังมีความรักความผูกพันต่อกัน ยังให้ความสำคัญนะคะ คอยสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายนะ ยังคิดถึงยังห่วงใยเขาสุขสบายดีไหม นะ มุมมองของท่านหรือมุมมองของคนนั้นก็ได้นะอาจารย์มองถึงเรื่องของ ความคิดถึงความห่วงใยมากกว่านะคะเพราะไพ่ขยายดีนะ เนี่ย ยังมั่นคงนะ ยัง support ยังดูแลกันถ้าเขาอยู่ทางไกลเนี่ยเร็วๆนี้น่าจะแปลว่าเขาจะเดินทางติดต่อกลับมานะ เขาวุ่นวายใจคิดถึงท่านและท่านก็วุ่นวายใจคิดถึงเขาอยู่ก็ได้ ดูพลังงานของคนคนนั้นของชาวราศีกันย์ค่ะ ไพ่บอกว่า9ถ้วยนะคะ9ถ้วยเป็นไพ่ที่เหมือนนั่งแบบ เม่อๆนิดนึงอ่ะ แล้วในมือนะมีถาดผลไม้อยู่นะ พานผลไม้ คือถามว่าเขามีความสุขในแง่ของการทำมาหากินการงานเขาโอเคแต่ในเรื่องของความรักเหมือนคิดถึงโหยหา นะคะ คิดถึงท่านนั่นแหละความหมายนะ นะคะเนี่ย จะนอนจะ หลับก็หลับไม่เต็มตื่นเพราะยังคิดถึงก็จะพยายามเคลียร์ปัญหางานของตัวเอง ให้ลุล่วง เพื่อที่จะได้ กลับมา support ดูแลท่านมาให้ความสุขกับท่านนะไพ่ทำ balance เนี่ยเขาพยายามที่จะเหมือนกับ balance ตัวเขาเองนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นของสองสิ่งที่ขนาบข้างมันแปลว่า ตัวท่านยังมีความสำคัญกับเขาอยู่เสมอ นะ แล้วก็ยังไงอีกคนคนนี้คิดจะทำอะไรอีกเนี่ยคิดถึงจริงๆนะ เนี่ยเป็นความคิดถึงอย่างมากสี่ดาบสี่ถ้วยนะคะ ท่านมีความสำคัญในใจเขาจริงๆราชินีเหรียญเป็น ท่านเป็นผู้หญิงที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาหรือถ้าท่านเป็นชายก็ปรับเข้ากับดวงนะท่านก็เป็นผู้ชายที่มีค่าสำหรับเธอนั่นแหละหรือเพศที่สามก็ตามนะคะ แล้วก็ พลังงานไพ่ The Magician นะ เพราะฉะนั้นท่านคือหนึ่งในใจเขาคือความสำคัญจริงๆ เขาไม่เคยที่จะทุกลมหายใจ เข้าออกก็เป็นท่านนั่นแหละนะคะ แบบนี้นะ น่าจะทำยังไงว่างานจะเสร็จแบบรวดเร็วจะได้ อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเนี่ยนะ Tower นะคะอยากที่จะมาหาแบบรวดเร็วให้มันเกิดแบบปาฏิหาริย์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะ The World จะได้มีความสุขร่วมกันนะ เขาจะพยายามสะสางปัญหาต่อให้เหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะไพ่เนี่ย ก้าวไม้จะเป็นภาพคนเดินขึ้นบันไดไปอยู่ จุดสูงสุดของยอดเขานะคะเพราะฉะนั้น ต่อให้จะมีปัญหาอะไรก็ตามเขาจะมีความอดทนเพื่อเป้าหมายที่เขามีต่อท่าน นะคะ The World ก็อาจจะอยากมีความสุขมั่นหมายแต่งงานและมีลูกด้วยกันกับท่านก็ได้ นะคะแล้วก็มีไพ่ หมายเลข4ขึ้นตลอดเลยอ่ะหมายเลข4นี่คือความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ใจเขาไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปจากท่านท่านเป็นสิ่งที่เขาอ่ะแบบมีความสุขสีชมพูอ่ะแค่เขานึกถึงท่านเขาก็มีความสุขอ่ะ เขาเห็นภาพความน่ารักความสดใสของท่านอ่ะนะมันทำให้ใจเขาเนี่ยโอ้มีพลังอย่างมากเลยสามไม้ในการที่จะสร้างผลงานในการที่จะมีแรงบันดาลใจทำให้ชีวิตมัน มีพลังอ่ะทำเพื่อที่จะ ให้ชีวิตเขาเนี่ย ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะไป support ดูแล ท่านได้นะเขาทำอะไรเขาคิดถึงท่านอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ได้ คิดถึงแค่ตัวเองแต่เขาคิดถึงชาวราศีกันย์ด้วยนั่นเอง โอเคขอพลังงานของท่านอีกนะคะ พลังงานของชาวราศีกันย์ ขออีก6ใบเป็นไพ่สรุปแล้วนะคะ ฝั่งชาวราศีกันย์มีอะไรเกิดขึ้น ราชินีเหรียญเห็นไหมคะพลังงานตรงกันเลยความมั่นคงต่อกันค่ะ การเติมเต็มความรักอาจารย์ปิดไพ่ไว้นิดนึง ไพ่ The Star ค่ะ ราชาถ้วย เห็นไหมเติมความรักให้กันแล้ว นะมั่นคงต่อกันเสิร์ฟความรักค่ะไพ่แบบนี้นะ Devil ถวิลหาโหยหา passion การเอาชนะจิตใจของเขานะการที่เขาคนนั้นยอมทุกอย่างเพื่อท่าน เห็นไหมคะไพ่ไม่ได้แปลเสียนะ Devil หนึ่งดาบห้าเหรียญแปลว่าคนนั้น ยอมทุกอย่างแค่ท่านคนเดียวเท่านั้น นะและตัวท่านเองก็มีความรู้สึกแบบ อยากมีความสำคัญ อยากที่จะ ให้เขากลับมาโดยเร็วอะไรก็ได้ถ้าอยู่ห่างกันนะ ความสมหวังค่ะท่านสมหวังในความรักความปรารถนา ในจิตใจของท่านที่มันมี passion ของความปรารถนาอย่างมากแหละไพ่ใบนี้ไม่ได้แปลเสียเลยดีค่ะคนเรามันต้องมี passion ต่อกันนั่นแหละมันจึงจะเป็นความรักที่มีความสุข นะคะ โอเคขอไพ่สรุปจากพลังงานไพ่ Romance Angel นะคะ เนี่ยค่ะไพ่แห่งความสุข การกลับมา return การปรับความเข้าใจกันหรือมีเป้าหมายในอนาคตที่จะมีลูกมีครอบครัว สร้างครอบครัวก็ได้ไพ่ใบนี้นะ แล้วก็อะไรอีกเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นประเด็นปัญหาความขัดแย้งอะไรก็ตามให้ปล่อยวางนะคะไพ่ใบนี้ไพ่บอกให้ปล่อยวาง ให้เชื่อใจกันว่าความสัมพันธ์ท่านกับเขาอ่ะคือรักที่บริสุทธิ์นะเป็นรักแท้รักที่บริสุทธิ์ค่ะ To love ท่านจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานนะ และอะไรอีก เนี่ย รัก จงไว้วางใจกันจริงๆนะคะ มีเสน่หาความคิดถึงมีพลังงานของความดึงดูด นะเข้าหากันตลอดเวลาระหว่างท่านกับเขานั่นเอง อย่างน้อยก็มีเสน่ห์ในใจของแต่ละฝ่ายละค่ะไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆค่ะ ต่อด้วยข้อความจากเขาที่อยากจะบอกชาวกันค่ะ ไพ่บอกว่า เขาเหมือนกังวลอ่ะกลัวว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่าเนี่ย นะคะเขาบอกฉันกลัวจังเลยอ่ะคุณ เลือกฉันไหมหรือไม่เลือกฉันอะไรประมาณนี้ I'm afraid you won't do shoot me นะคะนั่นคือความกังวลของเขาเนาะ แล้วก็อีกใบอ่ะข้อความจากเขาอ่ะ ฉันน่ะปรารถนาจะให้เราได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้เลยอ่ะ I wish we could be together now นะ อีกใบค่ะเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า ฉันฝันถึงอนาคตนะระหว่างคุณกับฉันน่ะจะได้อยู่ด้วยกันน่ะ อนาคตที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ I dream of future with you ข้อความอีกใบค่ะเขาบอกว่าไง คุณน่ะต้อง จดจำฉันไว้ให้ดีนะอย่าลืมฉันน่ะประมาณนั้นนะDo you still remember me?
Forget me not ก็ได้ อย่าลืมฉันนะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วเขายังบอกว่า ฉันน่ะรู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณมาก อยากโทรหาอยากพูดคุยทุกวันนะ I feel strongly attracted to you and I wanna call you every day อีกใบค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก ฉันน่ะอยากให้คุณกลับมา ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณน่ะ นี่สิ่งที่เขาอยากจะบอกเลยนะคะ I wish you come back to me. I can't live without you นะคะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดกันนะ 7ถ้วยค่ะ 1เหรียญ 5ไม้ ราชาดาบ 6เหรียญ คนโสดน่าจะยังมีเป้าหมายในเรื่องของงาน ความวุ่นวายในเรื่องของงานที่จะต้องทำการแก้ไขงานนะคะ ซึ่งท่านก็ทำสำเร็จนะ โปรเจกต์โครงการอะไรก็ตามที่มันยังมีปัญหาอยู่ ท่านจะสามารถจัดการมันได้ด้วยความคิดความสามารถสติปัญญาของท่านจะบริหารจัดการจนได้รับการยอมรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นในความรักในปักนี้คนโสดยังไม่ได้ว่าจะไปเน้นแนวเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราเปิดเพิ่มนะ แล้วจะมีใครเข้ามาแล้วทำให้ท่านมีความรู้สึกอยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตบ้างหรือเปล่านะคะ พลังงานคนโสดนะ มีใครเข้ามาไหมอ่ะทำให้ท่านประทับใจบ้างไหม5ดาบ 9ถ้วย ก็น่าจะมีละแบบนี้นะ Page of Cup อัศวินถ้วย แล้วก็ไพ่สี่เหรียญ พลังงานไพ่บอกเลยว่ามีคนเข้ามา มาชอบมาอยากที่จะเข้าหา อยากที่จะทำความรู้จักนะ แต่ด้วยเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะไพ่ใบเนี้ยนั่งกอดเหรียญนั่งนิ่งๆ แถมมีภาพเหมือนกับปีศาจเนาะ <laughs> กระดูกวิญญาณถือมีดถืออะไรอยู่แบบนั้นน่ะ มันเหมือนว่าในส่วนลึกๆหัวใจของคนโสดยังมีความระมัดระวัง ยังมีความไม่ไว้วางใจในการจะเปิดใจกับใครง่ายๆ ยังอยากอยู่กับตัวเองยังรักตัวเองหรือมีความรอบคอบมากในการที่จะรักใครสักคนเนี่ยเหมือนกังวลบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วอ่ะอะไรแบบนั้นอยู่พอสมควรนะ อาจารย์ขอพลังงานไพ่อีกสัก5ใบนะ แล้วจะยังไงอีกนะคนโสดนะ ปักเนี้ยอัศวินไม้ Judgment สามดาบ สองไม้ โอเค ยังปิดด้วยไพ่ที่ดีได้นะคะ โอเคนะคะ อาจารย์มองไพ่สามดาบจะแปลว่ามีคนถูกใจ เพราะขยายด้วยสองไม้แล้วก็หนึ่งถ้วย นี่หัวใจสีแดงแล้วนะคะ ในที่สุดแล้วอ่ะปักนี้คนโสด อยู่ๆก็มีเหมือนกับใครบางคนที่เข้ามากระชากหัวใจของท่านได้ เกิดความหวั่นไหวคอยตามโอนเอียงโอนเอ็นไปกับความรู้สึกนั้น เปิดใจพูดคุยศึกษาดูใจไม่ว่าคนนั้นจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะ ที่เห็นมีโอกาสแบบนั้นที่จะได้ศึกษาดูใจนะ อาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ บางท่านก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิตเนาะที่เข้ามาเจอกันนะไพ่ Judgment อาจจะเคยเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน ทั้งที่คนโสดบางท่านก็มองว่าอยากอยู่คนเดียวไม่อยากที่จะมีใครก็มีแต่แล้วพอคนนี้เข้ามาเขาก็มาเปลี่ยนใจของท่านทำให้ท่านมีความรู้สึกอยากมีใครสักคนมีความรู้สึกแบบมีแล้วมีความสุขอบอุ่นใจอะไรประมาณนั้นคนเรามันเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราเห็นอะไรก็ตามที่มันโอเคมันทำให้เรามีความสุขอะนะ บางท่านก็เจอเพราะ งานเรื่องการคอนแทคในเรื่องงานหรือเรื่องของการเดินทาง การประชุมสัมมนาที่ไหนสักแห่งเนี่ยแบบนั้นมีโอกาส เจอไม่คาดคิดคาดฝันแบบนั้นก็มีนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์อย่าลืมถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์คนโสดคนมีคู่ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังค่ะเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ